กลายเป็นประเด็นร้อนในชั่วข้ามคืนเมื่อพลอยเฌอมาลย์รัวสตอรี่ฟาดเดือดโต้งทูพีจนทำให้คนมามุงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆเจ้าตัวถึงลุยแหลกขนาดนี้ล่าสุดวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 นารากรติยายนผู้ประกาศข่าวชื่อดังมีการโพสต์สรุปถึงเหตุการณ์นี้แบบม้วนเดียวจบสั้นๆดังนี้พลอยเฌอเลิกกับโต้งทูพีมาสักพักแล้วแต่เป็นการเลิกที่จบไม่ค่อยสวยมีความค้างคาใจสังเกตช่วงหลังๆเวลาออกงานพลอยไม่ค่อยสดใสพลอยเป็นคนทุ่มเทจริงใจกับความรักแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการไถรถหักหลังคงจำกันได้ครั้งที่เอ็กมีข่าวว่าพัวพันกับนักร้องแรปคนหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ชัดแต่สังคมก็ผ่านไปมีเรื่องอื่นให้ใส่ใจแต่พลอยยังคงคาใจและสืบจนรู้ว่าระหว่างที่ยังคบกันโต้งแอบไปกินกับหญิงอื่นตรงนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นเอ็กหรือเปล่านะแต่ชาวเน็ตจับโป๊ได้หลายอย่างจากไอจีของเอ็กคนเลิกกันแล้วไปมีคนอื่นมันอาจเจ็บจี๊ดแต่ถ้ายังไม่ได้เลิกกันขาดแล้วมารู้ทีหลังว่าระหว่างยังอยู่ยังกินกับเราเธอก็แอบไปกินกับคนอื่นพอถามก็โกหกตลอดอันนี้ไม่แค่เจ็บแต่แค้นสุดตรีนจ้าชีพลอยเธอเป็นคนสุดทุกทางอยู่แล้วความแค้นครั้งนี้ระดับปรมาณูเลยเชียว